สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเม้ามอยกันเกี่ยวกับ เรื่องหาเพื่อนชาวต่างชาตินะคะ เพื่อเพิ่มทักษะภาษาอังกฤษอะเนาะ หรือถ้าใครที่เก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วเนี่ยสามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรน่าสนใจ เพราะว่าเราจะเป็นช่วงเริ่มต้นในการที่จะ หาเพื่อนชาวต่างชาติเนาะแล้วก็เพื่อจะที่จะเพิ่มทักษะภาษาอังกฤษคือถ้าเรามีทักษะภาษาอังกฤษเพิ่มมากยิ่งขึ้นอะเนาะเราก็มีโอกาสในเรื่องของหน้าที่การงานด้วย หรือแม้กระทั่งการเดินทางที่จะไปเที่ยวต่างประเทศเอ่ยเราก็สามารถ ไปคนเดียวได้ แล้วก็เพิ่มความมั่นใจในการที่จะพูดคุยกับชาวต่างชาติด้วยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เหมาะกับใครใช่ไหมคะ ก็น่าจะเหมาะกับสาวๆที่อายุประมาณ 30 อัพนะคะ ที่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษแล้วก็ ไม่ค่อยมีความกล้าที่จะคุยกับชาวต่างชาติ หรือแม้กระทั่ง สาวๆท่านไหนที่เพิ่งจะเริ่มเข้าวงการสายฝออะไรเงี้ย อันนี้ก็สามารถที่จะไปปรับใช้ได้นะคะ ก็โดยส่วนตัวที่ไหมเคยทำมาก่อน ถ้าพูดถึงก็คือนับไปตั้งแต่ปี 2014 นะคะ เมื่อประมาณ 7 ปีที่แล้ว ก็อันเนี้ยคิดว่าค่อนข้างใช้ได้ผลในการที่จะเพิ่มทักษะภาษาอังกฤษนะ แต่ว่า อันเนี้ยบางครั้งมันขึ้นอยู่แต่ละบุคคลด้วยว่ามีความตั้งใจมากน้อยแค่ไหน บางคนอาจจะแค่ 1 ปีหรือ 2 ปีก็สามารถที่จะพัฒนาภาษาอังกฤษได้เร็วขึ้นนะคะ หรือบางท่านอาจจะช้าหน่อย แต่ว่า จะช้าหรือเร็วเนี่ย คือบางทีมันไม่ได้เกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้บอกว่าเราโง่นะคะ แต่บางครั้งเนี่ยคือด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่มันเข้ามาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานปัจจุบัน เรื่องปัญหาครอบครัว เรื่องปัญหาเรื่องลูกหรืออะไรจิปาถะมันทำให้เราเขาเรียกมีความตั้งใจหรือว่า concentrate ในเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยน้อยลง มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย เราโง่หรือเปล่าวะ เฮ้ย หรือว่า คือสมองเรานี่มันตายด้านไปแล้วหรือเปล่าฮะอะไรอย่างเงี้ย เราทำไมเรียนรู้ช้าอะไรขนาดนี้ จริงๆ คือไม่ค่ะ บางทีมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างด้วย ถ้าพูดถึงเด็ก ๆ เนี่ยเขาก็จะเรียนรู้ได้เร็วเนื่องจากว่าเขาก็จะมีแค่เรื่องที่เครียดหลัก ๆ ก็จะเป็นแค่เรื่องเรียนถูกไหมหรือก็เรื่องรักๆใคร่ๆเกี่ยวกับแฟนอะไรเงี้ย แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องนั้นก็คือสามารถที่จะ concentrate กับเรื่องเรียนได้เลยอะไรเงี้ย โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็สาวๆท่านไหนที่มีความตั้งใจที่จะเรียนภาษาอังกฤษให้ได้นะคะ หรือว่าเพิ่มทักษะภาษาอังกฤษให้ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ขอเอาใจช่วยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาแชร์เว็บไซต์ที่เรียนเกี่ยวกับ ภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือจะ เรียนเนี่ยคือเรียนฟรีนะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วกัน คือเว็บแรกเนี่ยจะเป็นเว็บเกี่ยวกับ ชื่อเว็บนะคะ ก็คือ Conversation Exchange ก็คืออันเนี้ยคือจะบอกว่าแฟนคนแรกไหมก็ได้รู้จักมาจาก Conversation Exchange แฟนคนที่สองที่แต่งงานอยู่ปัจจุบันก็มาจาก Conversation Exchange ก็คือจะบอกว่าคนที่อยู่ในเว็บนั้นอะค่อนข้างที่จะสุภาพ โดยหลักๆแล้วอะเขาเข้าเว็บนั้นเพื่อต้องการที่จะแลกเปลี่ยนภาษา ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่อยากเรียนภาษาไทย หรือ เรียนภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย ตอนสมัยเมื่อปี 2014 ที่ไหมเข้าไปเนี่ย ตั้งแต่เริ่มแรกอะนะ ก็ ขึ้นรูปโปรไฟล์ เพื่อนคนแรกที่ได้ก็คือเป็นเพื่อนที่มาจากประเทศสิงคโปร์ แต่เขาไม่พูดภาษาอังกฤษเลย เขาพูดไทยอย่างเดียว เพราะเขาต้องการที่จะเรียนภาษาไทย อันนั้นก็ตัดไปเลย คือคนไหนที่ไม่พูดภาษาไทยเนี่ย โอกาสที่เราจะสามารถพัฒนาภาษาอังกฤษของเรานี่คือไม่มีทาง เปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นศูนย์ได้เลยค่ะ เพราะงั้นตัดไปได้เลย ดังนั้นเนี่ยเราต้อง concentrate กับคนที่ ได้ภาษาอังกฤษถึงจะพัฒนาภาษาอังกฤษเราได้เนาะ หรือถ้าจะให้ดีนะคะ ต้องเป็น native speaker เท่านั้น เพราะว่าคือ native speaker เนี่ย ต่อให้เราพูดผิดแค่ไหนเขาก็ยังเข้าใจเราเนาะ แล้วก็การออกเสียงของเขาคือบางทีเนี่ย เอาจริงๆ คือ สมัยที่อยู่ที่ไทยนะคะ คือเราจะบอกว่าเราก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้นะ คือไปต่างประเทศก็คือไปคนเดียวได้อะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาใช้ชีวิตจริงๆที่ต่างประเทศเนี่ย มันมีความรู้สึกว่า เขาเรียกอะไร accent ที่เขาพูดอะค่ะ ถ้าเราไม่ชินเราก็ฟังลำบากเหมือนกัน เพราะว่าหลักๆที่เราเรียนมาจาก โรงเรียนใช่ไหมอย่างไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ต่างจังหวัด ไม่ได้พูดถึงในกรุงเทพเนาะ เพราะว่าถ้าในกรุงเทพเนี่ย อาจารย์ที่สอนเนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็น accent อังกฤษอะ่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะง่ายหน่อย แต่ถ้าเป็น accent ของคนไทยด้วยกันเองเนี่ย อันเนี้ยลำบากแน่ ถ้ามาอยู่ต่างประเทศ คือบางทีฟังลำบากมาก เพราะว่า accent เราอ่ะ คือบางทีคำเดียวกันแต่ว่าออกเสียงต่างกันเนี่ย มันก็ทำให้เราเข้าใจผิดได้ ทำนองนั้นค่ะ ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ ส่วนเว็บที่2เนี่ยจะเป็นของPaper World นะคะ อันนี้จะเป็น เหมือนกัน เขาก็จะมีลักษณะคือเป็นโปรไฟล์เหมือนกัน มีการพูดคุยและเปลี่ยนภาษาเหมือนกัน เราก็สามารถใส่รายละเอียดตรงนั้นเข้าไปได้ อันนี้จะเป็นเว็บไม่ใช่แบบเรียนภาษาอังกฤษโดยตรงนะคะ เขาจะเป็นเว็บในการที่จะ เขาเรียกอะไรนะ แลกเปลี่ยน วัฒนธรรมหรือว่าอยากมีเพื่อนชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยเพื่อมาแลกเปลี่ยนกันประสบการณ์อะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ไหมมีเพื่อนอยู่ประมาณ 2-3 คนที่อยู่ใน Facebook ด้วยเพราะว่า ก็ keep contact กันมาเรื่อยๆนะแต่ว่าก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่บางคนเขาก็จะมีแบบว่าแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำนองนั้น ส่วนเว็บที่3เนี่ยจะเป็น interpal นะคะ .net อันเนี้ย จะบอกว่าเคยเข้าไปใช้นะคะแต่ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าหลักๆก็จะมีแต่เด็กๆแล้วก็คุยกันเรื่องทะลึ่งมากกว่า ก็จะมีพวกสกามซะเยอะดังนั้นเนี่ยก็แต่ว่าถ้าถามว่าถ้าจะเริ่มต้นอ่ะสามเว็บเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสามารถใช้ได้ดีเลยทีเดียวอะไรเงี้ย คือจะบอกว่าตั้งแต่เริ่มเรียนตั้งแต่ปี 2014 เนาะ คือจะบอกว่า มีเพื่อนชาวต่างชาติคนหนึ่งเขาอยู่ที่ สวีเดน อันเนี้ยเป็นคือเขาน่ารักมากนะคะเขาสอนภาษาอังกฤษ ไหมตั้งแต่ตอนตั้งแต่ปี 2014 จนทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่แต่ว่าหลังๆไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่เพราะว่าคือ เราก็รู้แหละว่าเขาก็แบบภาษาเขาก็ได้ระดับหนึ่งอะนะแต่มันก็ไม่เหมือน native speaker อะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างเราก็แต่งงานแล้วอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีผลกับ นะเราก็ไม่อยากแบบ มีประเด็นกับแฟนอะไรเงี้ยประมาณนั้นค่ะ เขามีคำแนะนำว่าก็คือถ้าคุณอยากที่จะพัฒนาภาษาอังกฤษคุณได้เร็วเนี่ยคุณต้องคุยหลายๆคนเขาบอกอย่างนั้นเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็คือคุยกับเขาแล้วก็คุยกับเขาคือบางทีเขาไม่มีเวลาให้อะนะแล้วก็คือเขารู้ว่าเราอยากได้ภาษาอังกฤษ ซึ่งเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยวันนี้เราไม่ว่างนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะให้ดีถ้าคุณอยากพัฒนาภาษาอังกฤษคุณก็ต้องพยายามคุยทุกวันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ต้องหา คนคุยมากกว่าคุยกับฉันคนเดียวอะไรทำนองนั้นจุดเริ่มต้นที่คุยหลายคนก็มาจากเพื่อนคนนี้ค่ะแต่ว่าคุยเนี่ยไม่ได้แบบว่า ไม่ได้เป็นแฟนนะเอาแยกให้ออกนะระหว่างเป็นแฟน หรือว่า เดท หรือว่า เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือณ moment นั้นคือปี 2014 เนี่ยจะบอกว่าคุยก็คือคุยจริงๆนะคะไม่เคยเจอตัวจริงเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแชทมากกว่ายังไม่เคยเปิดกล้องไม่กล้าเปิดกล้องด้วยซ้ำประมาณนั้น แล้วก็ พอถัดมานะคะอันเนี้ย ค่อนข้างที่จะคาบเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกอะไรนะคือเดทนิดหนึ่งนะคะเพราะว่า จะมีอยู่ประมาณที่แนะนำก็คือประมาณ3เว็บไซต์สำหรับสาวๆสายฝอนะที่เพิ่งเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆคือของที่เนี่ย เขาก็ไม่ค่อยนิยมกันอะนะ เพราะว่าที่เนี่ยเขานิยมกันคือเป็น Tinder แต่ว่า Tinder ของที่เนี่ยเอาจริงว่า 90% ของคนที่เนี่ยคือเขาอะคือหวังผลคือ อยากมีเรื่อง เขาเรียกอะไรนะมีเซ็กอะไรอย่างเงี้ยทำนองนั้น แล้วก็เขาไม่ได้จริงจังอะนะ ส่วนอีกเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะใครที่มีโอกาสได้คู่ทาง Tinder ก็ ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะคะ คือคุณคือผู้โชคดี เพราะว่าหลักๆแล้วของที่เนี่ยประมาณ 90% ก็คือเขาหวังเรื่องนั้นอะไรทำนองนั้นค่ะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะสำหรับเว็บไซต์ที่จะมาแนะนำเนี่ย เพราะว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ย คือเรามองว่าการที่จะเลือกใครสักคนหนึ่งอะ เราไม่ได้แบบ ดูที่หน้าตาอย่างเดียว ไม่ใช่ดูที่อายุอย่างเดียว แล้วแบบว่าคุยคลิกแล้วไปเลยอะไรเงี้ย คือไม่ใช่ไง มันต้องมีรายละเอียดหรือว่า detail มากกว่านั้น ดังนั้นเนี่ยเว็บ3เว็บที่จะมาแนะนำเนี่ย คือมันบอก detail ได้มากกว่านั้น เพราะงั้นอ่ะก็เลยมองว่า เรื่องเนี้ยอยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง ก็คืออย่างของ Tinder เนี่ย อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ อาจจะมีอคตินิดนึง แต่ว่าย้ำว่าความคิดเห็นส่วนตัวประสบการณ์ของใครที่มีประสบการณ์ดีๆ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะคะ ก็ คือจะบอกว่าโดยหลักๆเนี่ย คือที่เลือกแฟนเนี่ย เราก็อยากรู้ว่า เฮ้ย อาชีพการงานของเขาคืออะไร อายุเท่าไหร่ จบการศึกษาแบบไหน คือจะบอกว่าของที่อเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้วัดคุณค่าของคนอยู่ที่ การศึกษาหรือไม่ก็อาชีพอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าทุกคน มีคุณค่าเท่ากัน มีความเท่าเทียมกันอะไรทำนองนั้นค่ะ แต่ว่าด้วยเราเนี่ย เราด้วยที่เป็นคนไทยเนี่ย คือเรามองอาจจะมองต่างนะ เพราะว่าเรามองว่าหนึ่งการศึกษาบางทีมันก็ทำให้ยกระดับฐานะเราขึ้นมาได้อะไรทำนองนั้นประมาณนั้น ก็เลยมองว่าเรื่องการศึกษาก็คงมีส่วนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ถือว่า เขาเรียกอะไร มีความรับผิดชอบในชีวิตของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย คนเรามันก็ต้องมี plan ถูกไหมเกี่ยวกับชีวิตเราต่างๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อยู่แล้วแต่มุมมองนะคะ ก็ไม่ได้เกี่ยวบางทีการศึกษาก็ไม่ได้เกี่ยว แต่ว่าโดยส่วนตัวคือชอบแบบนั้น ก็คือจะมีเรื่องความสูงใช่ไหมคะ มีรูปภาพ มีที่พักอาศัยไหม อาจจะเป็นบ้านอะไรอย่างเงี้ย มันก็ถือเป็น เขาเรียกอะไร มันถือเป็นความสามารถอย่างหนึ่งของผู้ชายที่มี เขาเรียกอะไรมี property ของตัวเองไหม มีความ รับผิดชอบกับชีวิตของตัวเองไหม มีความมั่นคงไหม อะไรทำนองนั้น ก็คือเราก็ไม่ได้อยากแบบ รู้จักใครแล้วแบบกัดก้อนเกลือกินอะไรเงี้ยทำนองนั้น ก็คือต้องกรองในด่านแรกก่อน นะคะ เพราะงั้นอ่ะสามเว็บนี้จึงตอบโจทย์ ก็คือเว็บแรกเนี่ย ถ้าสมมติว่าใครที่ยังไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ ก็จะเป็นThai Cupid นะคะ หรือว่าก่อนหน้านี้เขาเรียกว่า Thai Love Link ใช่ไหม เออ อันเนี้ยฝรั่งหลายคนที่อยู่ในเว็บนั้นก็ค่อนข้างที่จะสามารถพูดไทยได้ ถ้าใครที่กำลังเพิ่งเริ่มต้นหรือไม่ก็สตาร์ทที่จะเรียนรู้ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เออพูดคุยมันก็น่าจะง่ายกว่า ถ้าเขาสามารถพูดภาษาไทยได้เนาะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่บอกว่าพอ ภาษาอังกฤษพอไปวัดไปวาได้หรือว่า up level ขึ้นมากว่านั้นก็คืออยากให้ปรับปรุง ไม่อยากให้อยู่ในเว็บนั้นนะคะ คือโดยส่วนตัวก็ไม่ชอบเหมือนกัน ก็คือชอบอีกเว็บหนึ่งก็คือจะเป็น Asian Cupid แต่หลักๆมันก็สามารถ ในมันน่าจะอยู่ในเครือเดียวกันนะคะ แต่ว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกันอะไรเงี้ย เพราะว่าโดยคอนเซปต์เขาน่าจะเหมือนกัน ก็คือจะมีรูปโปรไฟล์ มีรายละเอียดส่วนตัว ด้วยอะไรทำนองนั้น เพราะงั้นเราก็สามารถที่จะสกรีนได้เหมือนกัน ค่ะ โอเค ส่วน เว็บที่ 3 นะคะก็ เว็บที่ 3 ของการเดทละกัน ก็จะเป็นDate in Asia นะคะ อันนี้ก็ ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็ไม่นิยมเหมือนกัน แต่ว่าหลักๆที่เล่นก็จะมีประมาณ 6 เว็บด้วยกัน ก็คือมีทั้งเพื่อน มีทั้งไปเดทนะคะ มีทั้งเดทก็ยอมรับว่าไปเดท เดทก็คือเดทจริง ๆ แต่ว่าเราต้องให้คำจำกัดความของคำว่าเดทนะ คือเดทก็เดทจริงๆ ก็คือไปพบปะไปทำความรู้จักเพื่อนใหม่อะไรทำนองนั้นนะคะ ก็คือ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะมาเม้ามอยกันเรื่องการออกเดทดีกว่า แต่ว่าสำหรับ ในคลิปนี้ก็คือขอจบเรื่องการหาเพื่อนชาวต่างชาติไว้แค่นี้แล้วกันนะคะ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ สาวๆที่กำลัง หัดหาเพื่อนชาวต่างชาติ หรือว่าเริ่มต้นที่จะเดินทางสายฝอนี้นะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย